ครับเวลาว่างนะครับ หลังจากที่ โควิดนะครับ มาระลอกสอง เด็ก หลังจากเรียนออนไลน์เสร็จก็ หาส้มนะครับมาให้ ทำน้ำส้ม กินกันนะครับในครอบครัวนะครับ ไม่ได้ขายนะครับทำกินนะครับ อืมนี่ ครับเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ ต้องขยันขันแข็งนะครับ ช่วงโควิดเราต้องผ่านโควิดผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับ นี่ โควิดระลอกสองนะครับ นี่หาอะไรทำไปพลางๆก่อน เดี๋ยวโควิดก็จางหายไปแล้วนะครับใจเย็นๆนะครับพี่น้อง นะครับ เรามา ร่วมด้วยช่วยกัน นะครับนี่เออเก่งมากๆเลยนะครับเอ่อเราก็ เอ่อไปซื้อส้มมานะครับแล้วก็นำมาล้าง ล้างแช่น้ำไว้นะครับให้ สิ่งสกปรกมันหลุดออกไปจากเปลือกส้มนะครับ มาล้างออกไปนะครับ ล้างแล้วก็มาหั่น มาหั่นครึ่งอย่างนี้นะครับหั่นครึ่งอย่างนี้ หั่นครึ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาลงไปคั้นในเนี่ย ตรงนี้นะครับ นะครับปั๊บบีบเข้ามาน้ำก็จะไหลลงเข้าไปในนี้ นะครับ นะครับ เต็มกระบอกหรือยังเอาโชว์หน่อยสิเอาโชว์เทใส่แก้วหน่อยสิ ว่าออกมาจะสวยงามขนาดไหน ศิลปินกล่องโฟมนะครับนี่เออเป็นคนทำนะครับเอาเทออกมาแล้วโอ้โห อือหือ ใครสนใจครับใครสนใจนะครับ อยากจะเอาไปทำเป็นตัวอย่าง นะครับก็ไปหาซื้อส้มได้เลยนะครับราคาถูกๆสิบห้าบาทยี่สิบบาทสิบบาทมีนะครับอืม อ่านะครับ โอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนี่ สวยงามมากเลยโอ้ นี่ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย นะครับของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์เลย นี่น้ำส้มของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อส้มมาทำได้นะครับอยู่ว่างๆนะครับ เออเก่งมากๆเลย นะครับหา ละ วิธี เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อย่างนี้สุดยอดมากๆเลย นะครับโอเคขอบคุณมากนะครับเอาไว้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ